กูผิดตรงไหนล่ะการเล่ากับเขากูไงมันเกี่ยวยังไงกูกูกูผิดตรงไหนล่ะ
ดู
มึงสิว่ากูหนาสิกะแมนนั่นกูเถียงมึงกูเถียงมึงมาดิ
ว่าตีเทียงแต่มายืนเทียบกันเนี่ยมันมันเป็นอีหยังที่น่าอัศจรรย์น่ะจริงมัน
มึงบอกสิมึงบอกสิตอนแรกก็ว่าอยู่จักหาหกปีรวยแล้วก็จะสิกลับมานะเออ
ก็จะกลับมา สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮามาเยี่ยมย่ำพี่โอโม่โปงลางสะออนนะครับชื่อนี่ผู้คนน่าจะรู้จักนะครับคุณเคยกันดีนะครับ แบบว่าก๊อปปี้เสียงในสุดยอดหลายผู้หลายคนศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยมื้อนี้เอาผู้สาว นะครับมาฝากเพิ่นนำ รู้สึกว่าอยากจะอยู่ผู้เดียว บ่รู้ว่าเป็นอยู่จังใดซุมื้อนี้เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันเลยนะครับถ้าอ่ามานะฮะนัดเล่ามานะครับ สวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาใช่ละ
โอ้ อันอีหลานนั่งพุ่นนั่งพุ่นนั่งพุ่นเอ้ยนั่งพุ่น
นั่งนั่งนั่ง นั่ง
โอ้นั่งนั่งพี่ดีกว่าตัวนั่งพี่ดีกว่าไปนั่งพี่ดีกว่า
ห่วยแม่นบ่ล่ะ ทำมาทำโมยังไงนะใครยังไม่
เออเออทำมาทำโม
ผู้ใดล่ะผู้สาวตัว
อันนี้ อันนี้น้องครับน้องน้อง
น้อง
น้องครับ
น้องอีลีบ่
น้องอีหลีน้องอีหลี
สาบาน
สาบานบ้านไฟใหม่เลย ใหม่ไปโหลดเสาเขาอยู่
เด้ โอ้
น้องอันนี้น้องเอามา
น้องน้องซื้อหยังครับ
ชื่อฟิล์มจ้ะ
น้องฟิล์มเอ้า
คือฟิล์มเอาไปเอาไปติดกระจกรถบ่
บ่ได้ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟิล์มสิใหม่
เออเป็นปีใหม่
ครับผมไม่ไม่เลยล่ะเอานั่งก่อนเลยคุยกันก่อน
อันนี้เอามามานั่งเล่นมัน entertain ไอ้นะเห็นไอ้
อืมเดี๋ยวเต้นป้า
โอ้เป็นยังอ่ะ เป็นยัง ไม่ไก่มันกันเลย
นุ่มมือดากนิดหน่อย
เฮ้ย
บอกหยอกบอกหยอกหยอกนะหยอกไอ้หยอก
หยอกหยอก
เออฮะ
เป็นยัง
ใส่เหล็กดัดพร้อมมาละ
เป็นยังใส่เหล็กดัดเป็นยัง
อ๋อถ้าใจดีครบชุดติดมุงลวดพร้อมดิ
เฮ้ยบ่เป็นบ้านคน
มุงลวด มุงลวดเหล็กดัดเนาะ
เออคนละแบบอันนี้ดัดฟัน
อ๋อครับไอ้ภาษีดัดที่กันแหละ
ครับ ดัดนิสัยบ่
ดัดสันดาน
เอา
ช่วงนี้สันดานบ่ดี
ครับเป็นจังไดครับไอ้ซุมือนี่อยู่จังไดกินจังได
อายุจังสี่กินจังสี่หลาย
เขาเห็นไปอยู่เห็นนะฮะใน TikTok ไปอยู่เกาหลี
ครับ
เกาหลีใต้ไต้หวันบ่
บ่เกาหลีใต้บ้านไต้หวันเออ
เกาหลีใต้
ก็ติดกับเกาหลีเหนือเลยจีนไป
ไปจีนไป
แม่น
ไปคาดว่าตอนแรกไปสิอยู่จักปีก็
ตอนแรกก็ว่าอยู่จักหาหกปีรวยแล้วก็จะสิกลับมานะเออ
ก็จะกลับมา อาจจะไปเบื้องหลังที่หลัง
บักบ้า
สนใจทั้งนี้นะ
เออมึงมึงมีอย่างมึงมีอย่างเป็นสนใจเลย
เออ เอาเรื่องการเรื่องงานนี่ไงเออ
เออกะกะไอ้ไปอยู่หันนี่ประมาณสองเอาดิ
ฟังพี่เออ
สองเดือนกว่าเนี่ยแหละ ตามจริงว่าสิไปหกหกปีแต่ว่ามันหนาวมันหนาวครับ
เออคาด หกปี มันหนาวมันหนาวอยู่บ่ไหวเนาะบ่คือบ้านเฮาเนาะ
มันหนาวเออ แม่น ครับเพราะว่าอากาศมันก็บ่คือบ้านเฮา
กลับมา ไปปลูกผัก
กะแล้วทุกอย่างลงทะเลเนี่ยล่ะเอากระเป๋าว่างไปก่อนก็ได้ตลาด
เออ เออ
ต้องเป็นน้ำลำบากว่าคัดสมาธิก็ได้คัดสมาธิเลยเออ
เออ
อีพ่ออีแม่กันเลย
อันนี้ feel ธรรมชาตินะ
มาฮะ
feel ธรรมชาติบ้านๆนะ
ไอ้เป็นจังซี่อยู่แล้วธรรมชาติธรรมชาติล่ะเอ้ย
เอาเป็นสีแล้วเป็นคนธรรมะธรรมโม
ธรรมะธรรมโม
ธรรมโม
ธรรมโมธรรมะธรรมโมอีหลีตา
เออบ่บ่ยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้เนาะ
สายยาชายใจพระเขาเอิ้น
ถ้ายากใจจะว่าก็คือไม่ยุ่งกับผู้หญิงแล้วเพราะว่าเด็ดขาดเลย
แม่น แม่นเขาว่า
ให้ผู้หญิงแต่สมมติผู้หญิงแบบเนี้ยถอดเสื้อผ้ามาเต้นยั่วหน้าเจ้านี่เจ้าว่าเอาวะ
กูสิบอกได้ว่า ขันจังซี่นะ
อืม
ถ้ากูบ่เรียกเอิ้นกูลูกคนเลย
เรียกแข้งเรียกขาเอาอกเอาใจ
เออ เอาอกเอาใจ
นะครับผม
เออ
ก็คือกลับมาจากเกาหลีเกาหลีเนาะ
ครับ
กลับมาอยู่ที่มันจ่ายคีรี
บ้านเกิดบ้านเกิดอยู่หม้องนี้อันอันนี้อันนี้เป็นหน้านี่เป็นหน้า
บ้านเกิด เป็นเอาเป็นนาพื้นที่นาเลย
พื้นที่นา
เอามีบ้านวะ
บ้านอยู่ข้างใน
บ้านโอยงใน
อ่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านพุ่นแหละ ตอนนี้ก็อยู่บ่ได้มีอะไรนี่ มานอนหน้า
เอามีเมีย
ฮะ
มีเมียเหรอ
บักบ้าหน้าตาดีปานนี้บ่มีเมียเขาก็แปลกแล้วเว้ย
โอ้
เอออายุหลายปานนี้ต้องมีแล้ว
ต้องมีต้องมีมีมีต้องมีมีลูกจะคนนะครับลูก
มีมี มี ลูกสองคน
อืมลูกผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งลูกเมีย
มีเอาลูกติด
บ่
เอาคือว่าลูกเมีย
ก็ ลูกลูกเมียอ้ายนะ
กับลูกเมียกับแม่กับลูกเมียเมียเจ้าไง
เออ
แล้วลูกเจ้ามีบ่
มี
จะคน
สองคน ผู้หญิงผู้ชายเออ
เอออันนี้ลูกไผ
ลูกเมีย
ลูกติดไง
ติดเมีย
เออ
เออเออเข้าใจผิดเลยเออถูกต้องแล้วโอ้โห ประสาทได้แล้ว
ครับนี่คือต้นแบบต้นฉบับนะฮะที่ผม กว่าผมสีมาเล่นตลกแน่
ครับ
กว่าสีมา ก๊อปปี้
อืม
ลายเสียงคือไอ้นี่ก็คือเพิ่นเป็นต้นแบบ เป็นไอดอลคนหนึ่งของผมนะฮะ ตอนนี้ตอนแรกผม
แบบแบบเลียนแบบสิเนาะอืม
อ่าก๊อปปี้เลียนแบบ
ซุมื้อนี้ก็ได้ย้อนว่าเลียนแบบอืมจักร้อยสองร้อยว่าซั่นนี่
อะไรนะฮะ
ค่าเลียนแบบ
ใครเลียนแบบ
อืม
อันเก่าที่โทรมายืมยังบ่ทันคืนอยู่
โอ้ยอย่าบอกจังยืมแล้วก็คือยืมอันนี้ขอด้วยนี่
อ๋อ อันนี้ขอ
เอออันยืมไปก่อน
โอ้ย
ขอพอบ่ล่ะ
ฮะ
เจ้ามีบ่โอ้ได้ยินเสียงเหรียญกับ
พ่อวะ
เอาไว้นะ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 
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเนาะ โอ้ยทางนี้
โอ้
เออ
ครับ
เออ
เออ
กินเล็กกินหน่อยเนาะ
ว้ายบ่คิดเล็กคิดน้อยกูคิดการไงเหรอมึงอะ
คอยหูอยู่ว่าใจใจเจ้าบ่คิดหรอก
อีหลีทำไอ้ไอ้บ่คิดไอ้บ่คิดแต่ว่าบักนี่มันคิดนะ
เออ บักนี่คิด เออ
หยอกหยอกได้หลายได้หยอกอย่าคิดอย่างไร
นะครับ อยากเลยมีคำคมจีบสาวว่าคือบอกเก่งคือ
ฮะ
พอเราเป็นแต่เห็นแฟนเจ้าผู้งาม
โอ้ยธรรมดาตัว
เห็นบ่ เห็นหน้าตาเจ้าจังซี่ไหม
บอก คือคือสิแนะนำทุกคนว่า คันผู้ชายหรือผู้หญิงหน้าตาแบบ ออกประมาณอะไรนี่นะ
เออ
อย่าไปหาผัวหาเมียหน้าตาขี้ร้ายก็เจ้าของ
เออ
มันสิเป็นเวรกรรมตอนลูกออกมาเนี่ยมันจะไม่ใครหยอกลูกนะ ก็ต้องหาแบบว่าหน้าตาดีแน่อ่า
หน้าตาดี
นะครับ
คือแสดงว่าลูกหน้าตาดีเบิด
ดีดีหน้าตาดีได้อ้ายไปเลย
อ๋อดี ใส่ไอ้เวิร์ด
<laughs>
บ่คือแม่บ่อ่า
คืออยู่คือแม่อยู่คือแม่อยู่อืม
อืมมีบ่มีจีบสงจีบสาวมีบ่
จีบสาวบ่เอ้
อืม
ยจีบบ่หลาย
คำคมคำกลอนคำหยังซะมีบ่
บ่เดี๋ยวนึกก่อนนึกก่อนนะ
เนี่ยก่อนเนาะพอได้เรียนโดนเนาะ
ไม่ได้โดนอีเละ
เรียนแต่เรียนแต่พักเนาะ
อืมเห็นแต่พักอะไรเนี่ยเอาไว้ก่อนอะไรไม่ต้องจีบหรอก
เอาลองจีบเราเนาะ
เออ
ก็ปี
อยากสิร้องเพลง
อ่ะ
นี่ข่าวว่าตอนนี้เฮ็ดค่ายเพลงเทปผมดิ
เฮ็ดขายเพลงครับ
ค่ายเพลงค่ายยัง
ขายเล็กๆน้อยๆข้าวเหนียวจงเจริญ
เล็กเล็กน้อย อ๋อ
เอาข้าวเหนียวจงเจริญเป็นนามสกุลผมจิว่า บางคนบ่ฮู้คนอีสานถามคนเอ้าเป็นหยังคือใส่ข้าวเหนียวจงเจริญ
อ่า
ขายเขาติว่าเขาถาม
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่ขายข้าวนะฮะมันเป็นคำศัพท์ของตลก
เออ
คาเฟ่
ครับ
ไอ้เคยได้ยินยินบ่ครับ
แมนข้าวเหนียวจงเจริญ ถ้าบุญไหลมาเนี่ยครูสมัยก่อนเนี่ยเออลองสิปั๊บข้าวเหนียวจงเจริญ
เห็นไหมครับ มันจะเป็นจังซี่
ล็อกหน้าเสือก
อ่าคนอีสานนี่เสียเป็นคาเฟ่อยู่เนาะ
อืม แมน
อ่าไอ้ลาวเอ้ย
ปวดขาป่ะล่ะเออเออนั่นนะ
เออเหยียดเหยียดไหม
เออเออนั่นสิละ
เออ อ่า ไอ้ลาวเอ้ยเห็นปะตลกภาคกลางอำตัวลาวไอ้ลาวเอ้ยลาวบ้านกูไปกินข้าวเหนียวเพิ่งหัวพ่อมึงตีจังซี่นะ
ครับ อืม อ่าแล้วมันกูไปขี่สลักแห้งพองตี
คน อ่า คนก็เฮ่
อ่า
สุดๆละชีวิต
อ้าว
ข้าวเหนียวจงเจริญอ่านี่คือคำความเป็นไปมาของคำว่าข้าวเหนียวจงเจริญ
เออ แมน ครับ
อ่า ตอนแรกผมมาเนี่ยผมคิดว่าโอ้อาจจะคงสิ ร่ำรวยแบบว่าเป็นมหาเศรษฐี
อืม
อยู่ บ้านอลังการจังซี่นะ
แล้ว อลังการเนี่ยอะไรเนี่ย
แบบว่านั่งจิบไวน์จิบหยังซี่
กระจิบเนี่ยเนี่ย
เด้
กระจิบเนี่ย
ไวน์
วาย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 
ไวน์ไวน์
วายเขา
ไวน์ขาว
เออ
โอ้
มันมันเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งดี คือบางคนบอกเฮ้ยเป็นศิลปินมีเงินมีทองเลยบ่
อืม
เฮ้ยแบบว่า เป็นแต่มันสวยรู้นะ
ครับ
ที่จริงอ่ะมันมันก็กันเบิดแหละ
มันก็คือเหมือนกันหมดแหละคน
คือคนเบิดแหละสุดท้ายแล้วเออคุณจะมีชื่อทรงชื่อเสียงยังก็แล้วแต่สุดท้าย
คนมัน เขาก็โต๊ดคือกัน
ตอนที่กันขี่กัน
ขี่กัน
อืม
กลับมา
อยู่ตรงไหนก็ได้ที่เราสบายใจจริงๆนะ
แมนครับ
อืม
เขาบอกว่าอยู่ให้มีความสุขบางคนวิ่งตามหาความฝันจนลืมความสุข
แมน
วิ่งตามหาความฝันจนลืมว่าความสุขมันอยู่ใกล้ตัวเราเองเห็นไหมครับ
แมน แมน
ประมาณนั้น
อืม
มันเหมือนทุกวันที่นี้นะฮะอยู่หมู่ใดก็ได้โลกโซเชียลทุกอย่าง
ครับ
เราทำแล้วมันมีความสุข
อือฮึ
ไม่ลำบากแล้วก็รายได้มันก็พออยู่พอกินมันก็มีความสุขแล้ว
ครับ
นะครับผม
สิไปไสต่อก่อนเดี๋ยวมาหาแล้ว
ไม่ไม่หนีเลยไม่ไม่หาเจ้าเลยเหรอ
มาหาเลยสู้สู้บ่คิดว่าสิสู้สิกลับบ่เฮงได
แมนตั้งใจเลย ครับเถอะ
บ่มีหม้องให้นอนเด้นี่
เอา บ้านเจ้าเด้ข้างในเด้
เฮ้ยบ่ได้ลูกกับเมียนอนนั่นบ่คันสิไปก็ก็ไปแต่ว่า
เอา เจ้าเห็นเจ้าเห็นลูกกับเมียเฮ้ย
นอนนี่ก็ เออ
นายผู้ใดก็ผู้นี้วะ
โอ้นอนนี่ก็ได้ดอก
นอนอ๋อเราลูกเมียเด้
ก็นอนในบ้านไง
แล้วผมบอกนอนพุ่นเห็นจังได
อะไรบักบ้า มึงจะไปนอนจังได
เอาให้ลูกเจ้านอนอีกห้องนึงข่อยนอนกับเมียเจ้าเลยนะ
โอเคโอเคแต่ว่าลูกกับเมียมึงงกบักบ้า
อ่ะเดี๋ยว
จ้า
มาตอนนี้คือสิไปอยู่กับอันร้องเพลง
กะ
พี่นุชมาครับ
นุชนุชนันมันเวลา
เอาผมเปลี่ยนชื่อใหม่
อ่าอยู่อยู่ไหไหทองคำ
ให้ต้องคำ
นะครับก็ว่าสิลองไปเบิ่งนั่นแหละ คืออิหยังก็แล้วแต่มันมันลืมบ่ได้ไหม
มันลืมไม่ได้
เออ
ความสามารถ
อืม
ตั้งแต่ใดแต่ใดมันมันลืมไปได้หรอกครับอาชีพ
อ่า
มันอยู่ในใจอยู่แล้วจิตใจของความเป็นตลก
ครับ เออ
นะครับผมว่าไอ้ไปกับมันน่าที่ดีนะครับผมว่ามันดีนึงมันกระจายให้คนที่อยากเห็น
ครับ
เอฟ ซี คนที่อยากเบิ่งอย่างผมเนี่ยเฮ้ยอยากเห็นผลงานไอ้
อืม
แต่ว่ามีโอกาสได้เบิ่ง บางเที่ยก็เอ้ย ห้องไห้โอ้ยหมู่บ่น่าเลย อยากเบิ่ง
เดี๋ยว อยากเบิ่งกับตายจากกันมันคนละเรื่อง
บ่เสียใจที่มันบ่มีผลงานไง
เออ
เออก็โอ้ไอ้มีผลงานแบบนี้ผมดีใจที่ไอ้ไปเฮ็ดแบบนั้นนะครับเป็นยัง
ครับ ผลงานตรงที่ความลำบากของกูน่ะนะ มึงดีใจบ่
<laughs> มันบ่ลำบากหรอกมันสิมันดีๆไปหนาไหม
อ้าว
มันดีๆไปหนานี่ปีใหม่นำก็ถือ
อืม แล้วเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำไหมยังครับ
ยังบ่กินจ้ะ
เออมึงก็ว่าพาเขากินมาไหนมาแล้ว
ก็มากินนี่ไง
กินนี่
แม่น
เออเดี๋ยวจะเห็นงัวคน
เอ้ยง่วงง่วงง่วงบ่ง่วงดิ
เห็นงัวคนอ่านู่น
เออไอ้สิขาบ่
บ่กูถามว่าเห็นงัวบ่
เห็น
เออ
เอาแล้วบ่หาที่แตกหยังบ่บ่ขา
กูบอกให้ฟังข้าจะสุบ่เห็นงัว
โอ้เห็นอยู่ดอก
เออ
เอา เอาจังซี่เดี๋ยวได้มามื้อนี้ก็ถือว่าสวัสดีปีใหม่เนาะอ่าสวัสดีปีใหม่อ้ายเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เออ
ร่ำรวยก็บ่มีอิหยังให้
โอ้ย เดี๋ยววางสันทีไหมเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
เท่าไหร่ล่ะ
ก็อ่ะนั่นแหละก็บ่มีอิหยังให้เด้ออ่ะเข้าใจกันเนาะ
กูนว่าสิมีให้จะหาหกพัน
อ่ะอันนี้ เอาหวัดดีหวัดดีก้มไหว้ไหว้ไอ้
เอา โอเค โอ้ยอะไรกลมโดนแล้วคือหอมเลย ไม่สัมผัสจังสีโดนแล้ว
แม่นบ่
จ้าโอ้ตาหักแล้วเราเนาะโอ้
โอ้ ตาหักตาหัก
มีผัวไปแล้วล่ะ
บ่มีจ้ะ
ชาวบ้านพ้องตาย
เอ้ย บัดพร้อมตาย
เล่นแห้งไปปะ
บ่แห้ง
ไม่แห้งดิ
ตลกจังซี่แหละ
เออธรรมดานะไม่มี
อ้าว แล้วอายแล้วมีเมียแล้วไปถามดิ
อ้ายมีเมียไปจ้ะ
มีแล้วครับ
สาบานแม่งตาย
มันเป็นอย่างนั้นกูมีมีแล้วแต่ตอนนี้เขาสิหาเพิ่มอยู่
อ๋อ
เออตำแหน่งว่างอยู่ตำแหน่งเมียบุญธรรม
ตำแหน่ง นี่มีแตลูกบุญธรรม
เอ้าอันนี้คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกัน
เออมีสิทธิ์ทุกอย่าง
มีสิทธิ์ทุกอย่าง
แต่ออกเสียงออกสิทธิ์มากเกินไปไม่ได้
เอ
เออเมียบุญธรรม
อ ต้องอยู่แบบเงียบๆเออ
กลับบ้านเนี่ยหามไปรบกวนเขาเด็ดขาดด้วยนี่
เออ
เดี๋ยวทำให้กินครับ
โอ้เมียบุญธรรมก็มีเนาะ
เออเมียบุญธรรม เอ้า
เอาเดี๋ยว
ว่าตัว
อยากจะ
ป้า
ย้อน
ตัวแม่กันหันมาแล้ว
อยากจะย้อนรอย
เออ
แรกๆเลยพี่โอโม่นี่แรกๆก่อนจะเข้าเล่นตลกนี่
ครับ
ที่ไหนฮะ เริ่มต้นยังไง
หมายถึงว่าบ่
แม่นครับ
เริ่มเริ่มจะไปเล่นตลกกับพี่เว้ย
เริ่มเลยครั้งแรกเลย
ขายข้าวโพดปิ้ง
ขายข้าวโพดปิ้ง
แม่อยู่แถวประตูน้ำ
อ่า ประตูน้ำ
อืม
แล้วก็ไปยังไงต่อครับไป
คืออยากจะอยากจะเล่นตลกนะเห็นตลกสมัยก่อน มันอลังการ
ตลกตลกอลังการไหม
ตลกอลังการจริงๆใหญ่ครับ
<laughs> จะไงตลกคณะใหญ่
แม่ขนาดใหญ่ครับเออแล้วก็โอ้ยนี่ตลกทุกคนเนี่ยนะ
หมายถึงคณะใหญ่ เออ ผิวพรรณดีป่ะ
โอ้ยขาวจัวเลย
โอ้โหตลกนึกว่าเขาดูแลตัวเอง
แมนเล่นในคาเฟ่มันแต่ขาวๆนั่นนะ
ตลกนี่หัวหัวเป็นไง
ฮะ
หัว
มึงสิเล่นยังกับกูเนี่ย
เอาตลกหัวไวป่ะ
ไว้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 
เออหัวไวหัวไว
บ่ต้องบ่ไว้กูก็สุดยอดอยู่บ่ไว้เป็นนั่นดอกเออ
ครับ อ้าวเข้าไปเล่นกับพี่เรือป่ะ
ก็ไปสมัครหลายคณะเด้ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่กะเขาเขาบ่ได้รับนะบ่ได้รับเอามึงก็หันดูแต่เนี่ย
อืม กล้องกล้องมันบ่เห็น
โอ้ตีกล้องบ่เห็นเด้
อ่า
เออ แน่นะงับมาเลยนั่งตักไอ้กันไปแล้วล่ะ
เอา
บ่ได้ร้องแล้วเพลงมื้อนี้
<laughs> ครับ
ก็ไปอยู่กับไอ้เหลืออ่า ได้สามปีนั่นแหละ ได้ดีเนี่ยไปอยู่กับไอ้เหลือ
ครับ
เป็นตลกที่แบบว่า บ่มีกฎบ่มีเกณฑ์หยังเด้
ครับ
บ่เคยซ้อมกันเลยกับเหลือเฟือเนี่ย
มา
อีหลี
แต่ออกมาดีมากนะ
อืม
เกินเกินคาด
มีแต่ความบ้ากับเมา
เกินคาด
อืมไปอยู่ได้สามปีจนจนจนได้เฮ็ดคณะไอ้เจ้าของเพิ่นแหละ
โอ้จะมีเงินมีทองนะ
มีแต่ว่าบ่เหลือดอก
อืม อ่ะคือว่าบ่เหลือ
บ่เหลือหลาย
เอามาทำบ้าน
ฮะ
เอามาส่งบ้านมา
บ่บ่ได้ส่ง
เอาไปส่งรถ
บ่ได้ส่ง
ให้พ่อแม่
บ่
เฮ็ดหยัง
ให้ผู้สาว
เอาเพิ่นกับผู้หญิง
โอ้ยบอกไปซื่อๆนะเออ
อ๋อเออทีนี้ครับมาอยู่พี่เหลือสามปีแล้วก็ออก <laughs> นี่แหละมันสิเบิดจนจังซี่แหละ
มึงเอาอย่างมาหลอกกูเนี่ย
<laughs>
บักฮานี่ เดี๋ยวกูสินแตกหรอก
เออ สินแตก
อืม อยู่กับพี่เหลือสามปีแล้วก็มาอยู่โปลังสอเอ้ยเฮ็ดโวคณะของอีกสามปี
ครับ
ดาวรุ่งจกมกใส่น้ำสกุลพี่หม่ำแล้วก็หลังจากนั้นก็
อันนี้ เคยได้ยินอยู่
มาอยู่กับพี่อีทโปลังสออน
สามปีเหมือนกัน
สามปีแล้วก็ นี่แหละออก ไปอยู่ค่ายมวยไปอยู่ค่ายมวย
ออกมา อ๋อเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
ไปเห็นมวยอันนี้ก็หลายปี
ครับ
อืมสุดท้ายก็อยากกลับมาอยู่บ้านเลยล่ะแล้วก็ไปเกาหลี
เออ เกาหลี
ประวัติย่อๆไม่ยังมึงอยากศึกษาไว้แต่อ่านประวัติกูป่ะ
ย่อๆ พอ พอสังเขปถ้ามีโอกาสก็อยากอ่าน
โอเคแต่ว่าไอ้ตอนตายไม่ต้องอ่านประวัติกูหรอก
ครับ เป็นยัง
มันเหี้ย
มันโอ้ อยากอายคน
อย่าอายคน
เออมันเตี้ยมันเตี้ย
เออ มันสิว่าเป็นประวัติอะส่วนมากสิเป็นประจานกันมากกว่า
ประจานมากกว่า อ่ะเดี๋ยวโชว์เลยดีกว่า
อ่า
ว่าเราเจอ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 พี่โอโม่เราจำเขา character เขา
ครับ
จำเพราะอะไรในทำไมถึงต้องจำเขานะฮะ
อืม
มีอะไรให้จำเนาะ
จำตัว
จำเพราะ
จำนำ
อ่าเข้าสิมาย้อนรอยนะครับว่า
ครับ
โอโม่โปงลางสะออนเนี่ยเป็นมายังไงมาดูคลิปนี้เลยนะครับกับการก๊อปปี้เสียงของเขา ศิลปินทั่วฟ้าอ่าทั่วฟ้าเมืองไทย
ฟ้า มันนี่ก็สิตลกตลอด
กินข้าวเหนียวเกรดซี่ไงอ่ะ มาดูด้วยกันครับกับการก๊อปปี้เสียงของเขาเชิญครับมาดูฮะก๊อปปี้หลายเสียงศิลปินโอโม่โปงลางสะออนครับกับผมกอซิล่าข้าวเหนียวจงเจริญเดี๋ยวเขา
ครับ ครับ
featuring กันเนาะ
เอาคนละเอาคนละศิลปินเลย
คนละศิลปินเลยโยนเลย
เริ่มจากโตก่อนเลย
เริ่มจากผมก่อน
อ่า
อ่าพร้อมแล้วดนตรีครับ
เพลงของ
ไม้ไทยครับ
ครับผมไหมไทยหัวใจตะวัน
อ่า ดนตรีครับ
น้องมาคำว่าใช่
บ่เสียใจเลย ที่เคยอกหักเอ้า
เอ้าไปยัง
เมื่อได้มารู้จักเอ้าเอ้าเอ้า คนเป็น ตาคือเจ้า
ดาวบ้านดอน
อายเคยเสียใจ จนต้องอาศัยน้ำเมา อกหัก จากคนรักเก่า หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ
เอาพงเทพ
บ่สวยเลิศเลอมาจากโคราชนะ แต่มีน้ำใจ ให้เกียรติมาเอาละใจละใส ผู้ชายโลโซนาเสือบ
มาริฮอนน่า
คนจนมอสอ เจ้ายังคน หาความหล่อเจอ แผลเจ็บ จากคราวรักเกิด เธอเอารักแท้ เป็นยา อีทวงไฟ
รักที่ผ่านมาเพื่อเพียงแค่คิดว่าฟ้าดินใจเดิม แท้จริงคือฟ้าในเดิม
ปอยฝ้าย
ให้ไอ้ซ้ำหรือคนใส่กว่า ที่เที่ยวอกหักโอ้ยจะแม่นเนาะเพราะไอ้ใจหอนหักก่อนเวลา มารู้สึก เริ่มเข้าใจฟ้า เมื่อถือสายตา ช่วยคอยเทคแคร์
ปูวงศิษย์ดีกว่า
เออ โอเค
ไอ้เก็บหักแท้ ขอบคุณหลายๆมาคอยดูแลแผลเก่า หันหลังลาขวดเหล้า เจ็บเหงา ก็เอารักแก
สอนเพชร
แต่ที่ยังกังวล ฝากให้หน้ามนเจ้าช่วยดูแล รักอาย ขอให้รักแน่ อย่าได้เป็นรักแท้ชั่วคราว
สายันรักที่ผ่านมาเลย
รักที่ผ่านมา เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ
เอ อ
แท้จริงคือฟ้าแนะนำ
พรศักดิ์
ให้ไปทำ รอคนใช่กว่า ที่เที่ยวอกหัก
อู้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 
เพราะพี่ใจร้อนรักก่อนเวลา
คาราบาวคาราบาว
มารู้สึก เริ่มเข้าใจฟ้า
หมูพงเทพ
เมื่อถูกสายตาเจ้าคอย take care
หมูพงเทพ
อ้ายเก็บรักแท้ มาคอยดูแลก็แพ้รักเอาไว้
ปล่อยไฟปล่อยไฟ
หันหลังลาควรแล้ว เจ็บเหงา ก็เอาหักแก
ดาวบ้านดอนอีกรอบนึง
แต่ที่ยังกังวล ฝากให้น้ำมนต์เจ้าช่วยดูแล
พระพยอมพระพยอม
รักอาตมาขอให้รักแน่ๆอย่าให้เป็นรักแท้ชั่วคราวคุณโยมวันนี้อาตมาดีใจขอบคุณโยมก็ซิล่า
นมัสการ นมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย
อืม
คนไทยวันนี้ขอให้มีความสุขนะโยมนะอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เดินไปด้วยดี
หลวงพ่อคิดหลวงพ่อหลวงพ่อคิดยังไงกับ
ตอนนี้ ยังไงนะโยม
เด็กสิบเจ็ดฮะ
อาตมาคิดว่า ถ้ากูเป็นสมรักเนี่ยก็ต้องล่อแม่งเหมือนกันโยม
อ่า
อาตมาล้อเล่นโยมอาตมาตัดแล้วซึ่งกิเลสตัณหาจริงๆกิเลสตัดตัณหาตัดหมดแล้วอย่าว่ากิเลสตัณหาอาตมาตัดเลย
อ่า จัดยังไง อะไรอีก
ขนาดน้ำไฟที่วัดดูสิยังจะมาตัดของอาตมา
ไม่จ่ายเขาเลยฮะ
ช็อตโยม
อ๋อเขาไม่ค่อยทำบุญเนาะ
เจริญพรว่ายังไงล่ะแอนนาชวนชื่น
เฮ้ยสบายดีนะหลวงพ่อ
เจริญพรญาติโยมเอ็ง
ไม่เจอกันนางนี่
ไม่เจอนาน
หลวงพ่อเป็นไงมั้ง
ก็ตามอัตภาพโยม
ดีใจมากเลยแม่เจหลวงพ่อหลวงพ่อฉังอะไรยัง
มันเย็นแล้วโยมไหม
อ๋อฉังนางปานะ
แล้วโยมน่ะ ฉันน้ำมันนะ
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีเป๊ปซี่จะกินโคลามีเฟต้าจะกินแต่จะกินอะไรกันได้เฮีย
ไอ้สัตว์
อะไรอีก
อาตมา
ฮะ
อาตมามึงเรียกสัตว์เหรอ
อ๋อทำงานบริษัทไง
อาตมาไม่ได้ทำงานบริษัทอาตมาเป็นพระอย่างเดียวคนโยม
เป็นพระ
อ่ะฮะ
โอเคเนาะ
โอเคเนาะเออสุดยอดสุดยอดวันนี้
เล็กๆน้อยๆอ่ะ
มันประเดี๋ยวผิวขึ้นเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับมาผิวคือเก่ามันแค่ว่าเรารับคม
อืม เออ
เนาะ
ครับ
เอาถือว่า
มื้อนี้ต้องขอบคุณน้องน้องชายก๊อตซิลล่าข้าวเหนียวจงเจริญนะครับ
ครับผม
อีหลีที่สุดเลย มาใหญ่มายำคนแรกเลย
ใช่ไหมพี่อีทก็เล่นหนังภูพานสะอื้นด้วยนะ
เหรอ
เล่นกอดกิซิล่าก็เล่นเข้าโรงวันที่เจ็ดมีนานี้
เขาลงบ่
เขาลงภาพยนตร์
อืมนึกว่าเขาลงเขา
ไอเขาก่อนเลยครับ
เอ้ยบอยไอ้สาบานไปแล้วสิว่าชาตินี้สิว่าตาย
นะ เอาทีคือว่าพอตาย
เอ้าสาบานผิดคำสาบานไปเลย
โอ้ยมัน
กูอยู่เป็นอมตะ
<laughs> เอาจักร้อยปีเนาะ
โอ้ยเอาสักแปดสิบก็พอแล้วมั้งบ่เลย
เป็นยังร้อยปีเป็นยัง
แปดเอาร้อยปีกับข้าขี่ข้าเหนียวอ่ะไอคน
โอเคครับ
ไอดักของ
ไอ้น้องกั้มแกมิโก้
น้องกั้มนี่สวัสดีครับน้องกั้มครับ
ต่อไปสิโด่งดังไปทางไหนเขาเขาได้ รุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่
เขาจะได้พึ่งเขาดิ
แม่นครับ
ใครจะรู้ว่า อาจจะเป็นเหมือนก๊อตจักรพันธ์คนต่อไป
ใช่เสียงดี
เออไม้ไม้พิรมพร
เบียร์พร้อมพงษ์มนแคนอย่างเงี้ย
สุดยอดที่เนี่ย
เสียงดีเสียงดี
คืออนาคตมันบ่เนี่ยแต่ว่าต้องต้องรอจังหวะและโอกาส
ให้น้อง ให้น้องลองให้ฟังนะ
สักเพลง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 
อ่ะลองลองสักท่อนหนึ่ง
เพลงเพลงน่ะ
เพิ่นวันผู้สาวไปเลย เพลงของมนแคน
เพิ่นมันอ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื่อเอาคักคักเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขา คือเก่า ก็ต้องถอยออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็น แฟนคนหนึ่ง จำใส่ สมองเอาไว้ แม้นน้ำตาสิไหล ก็ต้องเฮ็ดใจยามคิดฮอดเขา
ให้คะแนนอ่า commentator เหมือนเสียงท่านนายกประยุทธ์นะฮะ
เอ่อแต่คนไทยเราได้ฟังเพลงนี้ก็ มันมันสุดยอดแล้วนะมันมันก็มีโอกาสดังอยู่แล้วนะ ลองสู้ไป
ครับผม
ถ้าไม่ดังที่เมืองไทย ถ้ามันดังที่นี่ก็ไปดังที่ดาวอังคารนะ
อ่า
เคยฟังชุมทางเสียงทองป่ะมีอาจารย์คนหนึ่งเขาสิว่า นักร้องท่านนี้ ร้องดี บุคลิกดี
เออ
หน้าตาดี แต่ถ้าจะให้ดีกูว่ามึงอย่าร้องเลยดีกว่า เป็นพระเอกหนังดีกว่า
เอ
เอ
อ
อ
ยังได้ยังได้
หน้าหน้าหน้าตาดีหน้าตาดี
โอเค
ร้องเพลงก็ดีนะครับ
นะครับ
เออฝากน้องกำน้องกำบ่
น้องตั้มสุภเชษฐ์
เป็นคนจังหวัดไหนล่ะ
กาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์อำเภอไหน
กมลาไสยครับ
อ๋ออยู่กอยู่กะไส
ครับ
อืม
เออเขาว่ากะไสกะไสเออตัวอยู่ไสนี่
กระใส อยู่เลยอยู่เลย
อยู่เลยบ่
แม่นเป็นคนเลย
เป็นคนเลย
อายเป็นคนไหน
ขอนแก่นขอนแก่น
โอ้ถึงว่าหนาวคือคนเลย
นั่นบักหามึงนี่
เขาตามอีกแล้ว
เออครับ
ฮะ โอเคครับขอให้อายุดีมีแห้งปีใหม่ปีนี้นะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ครับ เออ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่าถ้าไม่มีเขาทุกวันนี้ก็ไม่มีผมก๊อปปี้ในวันนี้นะฮะเขาเป็นต้นแบบเป็นไอดอลคนหนึ่งนะครับ
นี่ กูไม่ได้เห็นมึงออกมาเลย
ไม่ไม่ผมเมนหมายถึงว่าตัวอย่างในการสร้างตัวตน
โอ้โอเคโอเคโอเค
อืม
ฝากไว้นะฝาก
สิล่อแม่กูไปซะแล้ว
กูไม่ได้รอดอกบอกบ้ามึงเอ้ยกูบ่มักกูเฒ่า
เจ้าหน้าตาแกก็แม่กูอีก
เอ้าบักหามึง หน้าตาสิที่บอกเลยหน้าตาแบบพี่เนี่ย
เออ
ไปไหนได้นอนเสื่อ
เอาทำไมอ่ะ
อายุเยอะครับว่าเดี๋ยวปวดหลังปวดเอว
อ๋อ
เออ
บ่ได้นอนสาดคือหมู่อื่น
แมนคันคันผู้ใหญ่หน้าตาอ่อนปลามือนอนสาดไปให้ผู้เฒ่าก็นอนเสื่อแน่
เออ เออเออเราก็นอนเสือ
อายุบ่เท่าใดหรอกแต่ว่าใบหน้ากูเท่าอายุเสือ
โอ้ ทรยศอายุ
เออ
ตอนนี้ไอไอไอเท่าไหร่อะ
เฮ้ยอายุกับบ่เท่าใดดอกแต่ว่าคนกันเองอะลดให้ได้อยู่
รถจักสองเออบ่แม่นหมายถึงตอบมาเลยอายุเท่าไหร่
โอ้สี่สิบกว่าละสี่สิบกว่าละ
อุ้ยก็ยังไม่แก่นะ
เฮ้ยจริงๆหรือเปล่า
จริงถ้าสี่สิบนี่คือคือพอดีพอดีพี่หนุ่มกรรชัยอายุเยอะกว่าพี่อีกนะ
โอ้ยหลายคนหลายคนจริงๆ
เฮ้ยอายุเยอะนะ
จริงๆนายโยงนายโยงนายโยงก็อายุเยอะกว่ากูนะ
แต่ ใช่ไหม
ใช่
ผมเปรียบเทียบพี่หนุ่มไง
อะ
พี่หนุ่มกรรชัย
เอ้าก็มึงก็บอกกูผิดตรงไหนล่ะ
บอกให้เปรียบเทียบเป็นหนุ่มกรรชัยไง
มึงจะเปรียบเทียบกับมึงก็ใช่ จริงๆพี่หม่ำก็อายุเยอะกว่ากู
ไม่เอาผมจะเปรียบเทียบหนุ่ม
มึงจะเปรียบเทียบทำไม
หนุ่มกรรชัยอ่ะคิดภาพ
เอา
คิดภาพหนุ่มกรรชัยเอา
เอากูผิดตรงไหนประกำ
โหนกระแส
เออ
มายืนเนี่ยเอาหนุ่มกรรชัยมายืนนั่งอยู่เนี่ยกับเจ้าเนี่ยอายุหลายกว่าเจ้าดิ
เออ เออ การเล่ากับกูไง แล้วมันเกี่ยวยังไงกูกูกูผิดตรงไหนล่ะ
ดู
มึงสิว่ากูหนาสิ บักบ้ากูไปเกาหลีบ้างไงเนี่ยกูสิเฮ็ดศัลยกรรมแล้วตั้งเงินนะพ่อ
เออ
กลับมากูเฮ็ดศัลยศาสตร์เลยกู
เออ
กูสักหนาสักตาเลย
พูดน้ำตาไหล
กูผิดเหรอ
ไม่มันก็เป็นเรื่องจริงไง
เออก็นายโยงนี่สมเด็จน้ำพ่อน่ะน่วงเนี่ย
อายุหลายกว่าเจ้าอำเนาะ
แมน
ไม่เอาเอาหนุ่มกรรชัยเนี่ยหนุ่มกรรชัยเท่าไหร่ฮะสี่สิบสี่สิบสามสี่สิบสี่
เว้ยแมน
สี่สิบหกเหรอ
โอ้ยนั่นแหละอายุหลายก็เขาได้ล่ะ
เจ้าสี่สิบบอกว่า
สี่สิบสาม
อุ้ยเขาอายุหลายกว่า
ก็คะแนนนั่นกูเถียงมึงกูเถียงมึงมาดิ
ว่าเถียงแต่มายืนเทียบกันเนี่ยมันมันเป็นอีหยังที่น่าอัศจรรย์น่ะ
เอาบักบ้ากูก็อายุหน่อยกว่าไง
อายุน้อยกว่าใช่แต่ว่าความเป็นจริงมัน
มึงบอกสิมึงบอกสิ กูอยู่อย่างนี้มึงจะให้กูหน้าตากูหลอกกูหนูว่าใช่เหรอ
มันเป็นไปคือเอาจริงเป็นลุงอ่ะ
อะ
ลุงหนุ่มกรรชัยอ่ะ
เออน่ะกูรู้ไง
เออ
มึงสิบอกเขาจะแตกเลยนะ
เมื่อกี้เห็นพอแล้วเห็นป่ะ
เออ
นึกว่ากูนึกว่าไอ้กับน้อง
เอาอีต่อ
โอ้
เขาคิดว่ากูเป็นน้องเราเด้โอเคไปดูเด้
เอาโอเค
ครับผม
พอพอเป็นคลิปน้ำตาแตก
อ่าอ่าผม
ฝากติดตามพี่โอโม่ด้วยโอโม่สะออนนะฮะตอนนี้จะจะจะสร้างเพจแล้วนะ
โอโมสออนโอโมสออน แมนแมน
เดี๋ยวก็ซิล่าสร้างเพจให้
เอาดีนะ
ทำวันนี้เลย
เออถ้ามึงไปกูเตะมึงเลย
ไอ้มีอย่างเกี่ยวกับการสั่งรายได้ของเพจโทรหาผม
เออ
ผมเบาตรงๆเลยครับนี่ผมช่วยทุกที่
ครับ
ดีบดีไอ้มานี่อายุนี่ผมมาหาทุกเดือนก็ได้
เออทำไมไม่
อ่าเป็นทีมกันเลย
นะฮะเนี่ยนี่ดีเลยดีเลย
อ่าเงินกะซอยกันผมกะซื้อหนังสือนี้มากินมีรายได้อะไร
ดีเลย
อ่า
แต่ว่าตอนนี้มีกันบ้างล่ะ
ให้ปิดคลิปไป
เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยมึงโง่ดีๆอุ้ยเนาะ
โอเค
รอเลี้ยงกันก็บอกว่าก็ไอ้บ่ได้เด้อีหลี
เป็นยัง
บ่บ่ได้ยังเลย หมายถึงว่าบอกตรงเออหมายถึงว่าก็เป็นนี่มาทั่วก็บ่ได้น่ะ
<laughs> บอกอะไรบ่ได้เลย เป็นนี่ เออเออ
เพราะช่วงนี้ ช่วงนี้ช็อต
ไม่เป็นไรมันก็ดีไอ้วินีไม่สินอยู่ตัวนี้
ฮะ
ไม่หนีอยู่บ่
มึงยังกล้าถามบ่
บ่มีไหมผมว่านี่
บ่มี นี่ก็บ่มีดอก ถึงมีก็บ่กล้าบอกแล้วตอนนี้ถ้าถ้า
<laughs> จะมีเดี๋ยวก็ตามช่วงคลิปนี้แหละ
มัน เออ
โอเคโอเค
บางคนบอกเฮ้ยคือบ่เห็นคลิป คือบ่เห็นเพจ คือตอนแต่ตอนแรก
อืม
เสียมีคนติดตามหลายๆอาจจะบอกเลยว่า ตอนตอนแรกนะ
อ่า
คือบ่อยากคนติดตามดอกพอลำพังบอกซุ่มไฟแนนซ์ติดตามกูชิบหายเลย
คนละแบบ
ฮะ
อันนั้นเขาตามทวง
มันเป็นอะไรขึ้นบ่
บอกคือกันอันนี้ตาม เอฟ ซี ตามเอาของมาให้
อ๋อตามความให้
เอออันนั้นตามของเอาของขึ้นอันนั้นนะคนละแบบ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวก็ไปติดตามเดี๋ยวซื้อเพจโอโมสออนเนาะด้วยไง
ครับ โอโมสะออนเนี่ย
เดี๋ยวเราสั่งขึ้นกันเลย TikTok ก็โอ
อ๋อ
TikTok ก็โอโมสออนเพจก็โอโมสออน
แมน ครับ
YouTube ก็โอโมสออน
ครับผม
ต่อไปสิรวย ขอให้ได้เดือนละ สองพัน เด้อสาธุ สองพัน ดอลเนี่ย
ถึงกันเท่าไหร่
โอ้เกือบแสนตัว
สองพันดอลเนี่ย
แมน
ได้ยินได้หลายเป็นได้แล้ว
เป็นคลิป
ใช่แม่เขาเรียงเงินเนี่ยเป็นสิเนาะ โอเคโอเคโอเคไป